สวัสดีจ้า ช่องกบชาแนลจ้า วันนี้เดินทางไปพัทยากันจ้า มาเดินทางไปด้วยกันนะจ้า ชมบรรยากาศถนน เที่ยวพัทยา โดนๆไปเทื่อนึงจ้า เดินทางแต่ละมื้อแต่ละเว็นรถหลายกะด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ ว้าว แมวน้อยตัวนี้ก็นอนดีดี สองช่องทางซ้าย ก็นี่แหละ เออ นี่แหละถูกแล้ว
อีกสองช่องเฮานี่เด้
อ เออ ไปตาม GPS นี่แหละ ค่อยๆไปเอา เราไม่รู้เส้นทาง
แจ้งวัฒนาบ่
ไม่รู้ ก็ไปตามนี่ละ
สองช่องทางซ้าย
จีสิพาหลงบ่นี่ หลงดอก
มาถูกทางแล้ว
เออ ถืกแล้วแหละ มันว่าไปทางนี้ก็ไปทางนี้ล่ะ เฮาก็บ่เคยมาเนาะ นี่มันก็บ่ได้ว่าจั่งใดเด้ล่ะ
<laughs>
อีก 500 เมตร ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกถนนกำแพงเพชร 2 ไปทางเขตจตุจักร
เออ นี่เด้
ช่องทางซ้าย
เออ เนี่ย เบี่ยงออกไปจตุจักร โอ้
ใช้สองช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกถนนกำแพงเพชร 2 แล้ววิ่งตรงต่อไปยังทูคัปเปอร์อิงเพชร
รถสปอร์ต
2
นี่ จตุจักร แม่นบ่
แม่น
แม่นนั่นล่ะ
แม่นก็ต้องแม่น
หมอชิต 2
วิ่งตรงต่อไปยัง
โอ้ สปอร์ตคันนี้งามเนาะ
ป้ายบอกทางถนนกำแพงเพชร 2
ป้ายบอกทางถนนกำแพงเพชร 2 มันให้กูไปไหน ตรงไปเหรอ โอเค
อีก 400 เมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้ เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไป
เบี่ยงขวา
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
เราต้องเข้ากรุงเทพก่อนด่ะ
กรุงเทพมันจ้ะ
ตั้งที่ออกพุ่น พุ่น พัทยาพุ่น
เออ
เบี่ยงขวา
ใช้ช่องทางใดก็ได้ เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไป จังหวัดกรุงเทพมหานคร
นี่บ่
เออ นี่แหละ ช่องดำนี่แหละ รถดำเนี่ย เออ
ได้ล่ะ เอาเงินมาดิล่ะ
จักบาทอ่ะ
อีก 500
เอาเงินแต่เช้าแท้
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีก 4 กิโลเมตร
ไหน
คืน
ศรีรัช 4 กิโลเมตร โอ้ เจ้า นี่ ทางรถไฟ โอ้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดินทางไปนำกัน